เดี๋ยวเหมือนมีคนเคาะประตูแป๊บนึงนะคะ
เนี่ยเข้าไหมเข้าเร็วไหมสักคันเนี่ย เต็มเลยนะ
ไม่เข้า
จะไม่เข้าได้ยังไงน้ำเต็มขนาดนั้น
ข้างล่างไม่เข้า เข้าแต่ข้างบน
ข้างบนนะเข้าอยู่แล้วเนี่ยเห็นไหมกี น้ำท่วมรถ
ท่วม
เห็นปะ เป็นลมเลยนะ
เขาถามพี่ว่าติดต่อใครได้ไหมพี่บอกติดต่อใครไม่ได้เลย ดูเพจกันเลยครับการอยู่ในพื้นที่
ไฟช็อตแล้วเหรอ
ไฟดับหมดอ่ะ
แป๊บนึงนะคะ มีเครื่องเดียวด้วย
ไม่มีเน็ตไม่มีไฟเนี่ยน้ำท่วมรถอีกเป็นลม ท่วมบ้านอีกเสียหาย
เสียหายต้องรับผิดชอบ
ใครจะรับผิดชอบอ่ะ
เอ้านั่นไงดำแล้ว
ยังไม่ขึ้นค่ะชั้นหนึ่ง
เราหนวด
ชั้นหนึ่งขึ้นแล้วแต่ไม่ขึ้นชั้นสอง
เต็มเลย
เดี๋ยวขอเข้าเพจกันจอมพลังอีกรอบนึงนะคะทักไปแล้วเขาไม่ ถามข้างในนี่ก็หมดเลย เช่าชั้นล่างก็ต้องขึ้นมาชั้นบน ก็ท่วมค่ะ
ไหน
น้องคะ น้อง มีของกินไหม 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 ยังมีอยู่ใช่ไหมทำได้ไหม ทำกินได้ใช่ไหม พี่ประสานงานกับกันจอมพลังอยู่ จำนวนคนเยอะไหม ในตึกเยอะไหม ถามฝั่งนี้หน่อยได้ไหม
มาไหม
เขามาไม่ได้เขาบอกว่าน้ำเชี่ยว คือตอนนี้อพาร์ตเมนต์มีเยอะค่ะตรงนี้ทั้งอพาร์ตเมนต์ทั้งคอนโด ทั้งบ้าน เรือน ออกมารอใครมีระเบียงก็จะออกมารอที่ระเบียงเพราะว่า อาหารยังมีอยู่แต่ ยังไม่ได้รับคือกินแล้วหมดไปอ่ะ